สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ พบกับรุ้งจ้านะ challenge วันนี้ก็ จะมาทักทายพูดคุยนะคะ กับเพื่อนๆผู้ติดตามทุกท่านเลย นี่ พามาชมอะไรเอ่ยนะคะวันนี้พามาชมท้องทุ่งนา สวยๆนะคะข้าวกำลังออกรวงเลย นี่ด้านหลังเรานะคะ เป็นนาของน้องวินะคะบ้านภูมิกันดารนะคะ ตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ทักทายยามเช้านะกับบรรยากาศนะคะ หินตกใจมากนะคะชื่นใจโอโซนเพียบเลย กลิ่นนะคะกลิ่นรวงข้าวกลิ่น บรรยากาศนะคะยามเช้าแสงแดดอ่อนๆนะคะตอนนี้เวลาประมาณ สองโมงนะสองโมงกว่าๆนี่ ได้ วันหยุดนะคะก็มาเล่นที่บ้านน้องวิ ก็ถือโอกาส มาถ่ายบรรยากาศวิวค่ะทุ่งนา นี่นะคะบรรยากาศไทยบ้าน ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นตาลนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆต้นตาลแล้วก็น้องจะเลี้ยงวัวนะคะเลี้ยงวัวประมาณสองตัวนะคะสองสามตัว หุยลมเย็นมากเลยนะคะลมเย็นสบายแล้วก็มันจะมีต้นตะไคร้ที่เราเคยถ่ายให้เพื่อนๆชมแล้วนะวันนี้ก็พามาชมบริบทนะคะบริบท นี่นะคะท้องทุ่งนายามเช้า ที่บ้านของของน้องวินะคะบ้านภูมิกันดารตำบลประทัดบุ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ชื่นใจมากเลยนะคะ โอโซนเพียบเลยนะคะเป็นบรรยากาศแบบท้องทุ่งนาบริบทไทยบ้านก็จะมีดอกหญ้านะคะดอกหญ้า มีผักบุ้งนะคะผักบุ้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเป็นผักผักบุ้งบ้านเนาะ บานๆเพราะว่าน้องวิจะทำเป็น ขอบสระนะคะเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นขอบสระแล้วก็จะปลูกตะไคร้เนี่ยนะคะ เนี่ยเป็นตะไคร้สวนครัว ปลูกไว้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ข้าวนะคะ ต้นข้าวสวยมากเลยกำลังออกรวงนะคะ สีเหลืองทองอลามเลยนะคะยังยังยังไม่สุกดีแต่ว่าก็น่าจะใกล้แล้วนะคะ ใกล้ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ โอ้ยชื่นใจมากค่ะนี่ค่ะบรรยากาศนะคะ บริบทไทยบ้านยามเช้าก็จะมีน้ำค้างนะคะตกอยู่ตามกอหญ้า ต่างๆนี่นะน้องก็จะแซมด้วยต้นกล้วยนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นกล้วย ต้นกล้วยกับตะไคร้นะคะตะไคร้ผักสวนครัว แซมนะคะแซมตามขอบสระ นี่นะคะประมาณนี้เลย โหประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะต้นข้าว นี่นะคะต้นข้าวกำลังออกรวงนะคะ สีเหลืองทองอร่ามเลยแต่ว่ายังไม่สุกดีแต่ก็ใกล้ ใกล้ฤดูเก็บเก็บเกี่ยวแล้วนะคะก็น่าจะประมาณพฤศจิกานะพฤศจิกาก็จะเป็นฤดูแห่งการเก็บเกี่ยวข้าว วันนี้ก็ถือโอกาสโอ้โหมีต้นมะละกอด้วยฝั่งนู้นก็ถือโอกาสนะคะมา มาทักทายเพื่อนๆแล้วก็พาชม บริบทไทยบ้านนะคะท้องทุ่งนานะคะโอโซนแบบเพียบเลยนะคะลมนะคะลมพัดแสงแดดอ่อนๆรับวิตามินดีนะ ต้นตะไคร้นะคะต้นตะไคร้ ปลูกไว้เต็มเลยแล้วก็แซมด้วยนี่ค่ะต้นข้าว ที่ออกกำลังออกรวงสวยงามมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชม ติดตามคลิปของเราจนจบนะคะ ท้องทุ่งนาสีทองนะคะสวยมาก ก็ขอให้นะคะทุกคนนะคะมีความสุข เฮงๆปังๆนะคะทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับวันนี้นะคะก็ขอ ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายขอบคุณที่ชมคลิปของเราจนจบนะคะขอบคุณค่ะ สวยมากเลย นูนด้านหลังเป็นต้นตาลนะคะ บ๊ายบายค่ะ